เอาไหมล่ะเปล่า
ยอด เดินมาถึงแล้วค่ะ อาไฮ
こんにちは
こんにちは
เขียวอ่ะป้าป้าเป๋อเป๋อมากพี่ดอกนอนเกือบตี 4
นอน กี่โมงคะหมายถึงกูอะนอน อีนุ่นนอน ตี 2มั้งตี 1ตี 2มั้ง
แต่ละคน
กว่าจะหลับอะแต่ปิดไฟตั้งแต่5 ทุ่มนะ
เออไม่หลับ เรียนไปทางท่านผู้จัดสอบ JLPT นะคะ
มาค่ะ
กูอยู่ลาดกระบัง
ตอนนุ่นอยู่หน้านุ่นสอบเชียงใหม่
เออเสียสอบ เขาต้องมาสอบเกษตรชุมชน
3 hours later.
สัมภาษณ์ค่ะ สอบเอ็นสอบเป็นไงบ้างคะ ได้อยู่ค่ะ
The next day.
หัวกุย
ลงมาลงมา
แล้วมันเพจไง กลับมารับผิดชอบอันนี้ด้วยนะคะนุ่นขา
ไอติมชาเขียว
ชาเขียวอร่อยไหมคะ
อร่อยมากนี่
เออ คนที่ได้ด้วยเป็นคน
เขาน่าจะแบบ
ก็เหมือนจุฬาเดียว
ล่าสุด
ที่มันตกตรงนั้นน่ะ
โอ้
สั่งไอติม
ได้เยอะจัง
สงสารไอโฟด้วย
The next day.
นี่ของฝาก
เยอะแคปหมา
แคปมา โอเค
วิวขึ้นเร็วมาก
จริงเหรอ
คลิปเก่าขึ้นอีก10 กว่าวิวอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
กูคุยสาม
น่ารัก
นอกชั้นเรียนใช่ไหมเออ ไหนยังไง ไหนลองอ่านดูซิว่า
3 hours later.
เรียนเสร็จแล้ว บ๊ายบาย
เรียกตากุ้งยิงไหม
เดินตามก็หายไปหาหมอก่อน
ไปมากดกี่ชั้นเนี่ย สองชั้น
มึงกดให้ใครวะ น้องให้ โอมิยาเกะ นิฮงคาระเดซึเอะ
ฝนจะตกไหม vlog week อีกแล้วเหรอจ๊ะ
เนี่ย ใช่
มันเป็นที่ เธอต้องเดินแบบเนี้ย
เออเดินได้ ไป
คนมันเยอะ
ไปพี่สัตว์กันดีกว่า
บาย
A few moments later.
ตัวเองไง
เมื่อวานเป็น baby
เหรอวะ มันไม่เห็นเหรอ
มันแค้น
แบบว่าเขา
แค้นทำไม
ก็ทำไม
ก็กินแค่ผมนะคะ
ตอนนี้กำลัง ไปต่อของในแต่ว่าจะไปนั่งเล่น ตึกวาเทพ อ้าว อะไรอ่ะ ดอก
นั่นสรุปออกมา
อ้าวตอนนี้ไม่ได้อยู่กับมอสเหรอ เจสซี่ค่ะ
อยู่กับเมียใหม่ อุ้ย
แฮปปี้มันเป็นสอน
ไม่มึงแต่ถ้าเป็นชื่อจริงอ่ะกูอะไม่เท่าชื่อเล่น
ก็เดี๋ยวกูไปนั่งอ่าน
กูว่าชื่อจริงแม่กูอะไม่ค่อยตลกแต่ว่าชื่อเล่นอะ
ชื่อหน่อยไง
อ๋อ
อันนี้มึง
ชื่อหน่อย
ชื่อตลกเลย
แต่งงานกันแล้วค่ะ แหวนก็คือแหวนล่องหน เราจะไม่มีอะไรขัดขวางของเราได้ นะคะ เอ้ยพอสวยมาก พอสวยมากพอตาสว่างสุดตัวแม่ตัวมามนี่แหละที่โลกน่าสว่างอะเธอ ผมแบบน้ำตาลอะ ดูดิ
มันจะกัดเราค่ะ อะไรเข้าตากูอีกแล้ว
บทน้อยดี กูไม่กินเผ็ดกูบอกก่อน
กูเผ็ดกลางๆ
ด้วย ไม่กินไม่กินไม่กินทะเล
ไม่กินทะเล
อันนี้ห้ามกินปลาหมึก กินได้ห้ามกินได้
กิน
กินได้หมด
เอาไหนครับ
กูรู้แล้วใครไม่ต้องเปิดก็รู้แหละ
โอเคฮะ อุ้ยอันนี้น่ารักเนาะ โอเคเอาดิปะ
Much, much later.
ได้ของกันแล้วแต่ก็
กูมีเลโก้แมว
อ่าฮะ
กูแจกแจงแล้ว ไม่ต้องแจกแจงได้ไหม ใครจะใส่วะเนี่ย
โอ้ย คือข้าวเลยอะคุณนะ โอ้
กูเห็นหน้ามันตั้งแต่แบบ ถ่ายนะถ่ายหน้าพวกกูนะ
Okay.
เป็นกล้าใส่จริงวะ พรุ่งนี้ต้องใส่นะซื้อมาพรุ่งนี้ต้องใส่
อืม
ไม่ใส่จะน้อยมาก อีที่บอกขอบป่ะ มองซ้าย
แล้วก็ ซูชิ 70 บาท
โอ้ให้ตังค์หมดตังค์แล้ว
มันแก่ไอโมไม่แหละ
ได้ของนุ่น
ได้ของนุ่นได้ของนุ่น
ซื้อมาริโอมาเพราะว่า เหมือนตอนนั้นเต้นกับโม แต่มันเป็น
รุ่นต่อเลยก็ได้เอาคนที่ต่อ
โอเค
เออ
นุ่นได้ของ
เฮ้ยเอาไม่รู้นะ โอ้
ขอบคุณค่ะ
ไปก็คือ
ก็คือ
ทิชชู่เปียกเอาไม่ใช่
เออ
ทีละอย่างอะทีละอย่าง
อะไร
เป็นแหวนค่ะเป็นแหวนน้องงู
โอเคค่ะ
โอ้โห
ถุงเท้าสี เลโก้คู่ค่ะ ของเพิร์ทต่อค่ะ
อะไร อ่ะ
จริงเหรอ
ต่อไปเพิร์ด
กูได้กินน้ำ ดีใจมาก
อ่า อ่า
กูรู้แล้วกูว่ากูรู้แล้วของใคร ไออิว จริงเหรอ
แล้วก็มีสลัดโล
ไอ้บา อุ้ย ได้ของเหมือนกัน
ก็เบื่อหิวน้ำไง
อันนี้น่ารักมาก
ของเนอะ
ไอ้โบไม่ใช่
โอเค
อันนี้น่ารักมากเอาออกมาโชว์ต้องโชว์กูให้ร้านเขาจัดให้ใหม่ อันนี้รู้เลย ให้ถ่าย
โอ้โห เบาเบา
กูเห็นตั้งแต่มองหน้ากูแล้ว
ไม่อันนี้ของมัน
อ่ะ
ส่งไม่หยุด
อ่ะ
แต่มึง
ให้ทายกูได้ใคร
ยังไม่ได้โชว์ของเลย อันนี้ของปันไม่ใช่หรอ
ของกูอันนั้นของปัน
อ่ะเริ่ม
แต่เสียหลายมากเลยค่ะ
เย่เย่เย่ อ่ะอ่ะอ่ะเริ่ม
โชเกอร์ ไม่ใช่เหรอ แต่แต่แต่
แล้วก็มีเหมือนที่พวกมึงมีอ่ะ
อะไร แต่
อ่ะ
ของใครใครเลย ของบอสเดี๋ยวขอเล่าค่ะขอเล่าขอเล่าเนี่ยไปซื้อ เดี๋ยวไปเล่าต่อข้างนอกเอาไป พี่เขาแซว
อ่ะ เออ
มันไม่พูด
มีแมแฟ
ได้แล้ว
แมแคร์
เว้ย
แล้วก็มีสลัด
ไอเฟดไอเฟด
ได้ของไอคิว
เออ
มึงวันนี้ไม่ได้ทำอะไรอ่ะนั่งต่อ
กูไม่ต้องต่อกูดีสุดแล้วเลย
อ่ะพี่จิวเริ่ม
เฮ้ยจิวซื้อร้านเดียวกับไอปัน
อุ้ยเค้ก
ไอโมแน่เลย
ใช่
เหลือโมคนเดียว
เหลือ
อะไรอ่ะ
ไก่มาเนี่ย
เออว่ะลืม
อะไร
บำรุงกระเพาะไง
โมเลี้ยงต้นไม้นะคะ
เล่นตัวให้รอดก่อนนะ
อุ้ย
อ้าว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 แล้วก็โง่แล้ว
โดนด่าอีกแล้ว
มันเป็นของปลอม
ก็นึกว่าแบบข้างล่างมันมีแบบ
ไปซื้อให้หน่อยดีอะแม่ ไปคนละกล่องสองกล่องพี่ชูให้หมอไปไหมเหรอ
ศาสตร์ใดๆอาหารพื้นบ้าน
อยากจะบอกว่า แบบว่า สารภาพตรงนี้เลย
ว่า
เดินอย่างเดียวไม่ได้ถ่าย
ไม่เป็นไร ก็เพิร์ดกิน จะตอบไหม ไม่ตอบโอเค จริงจังเวอร์ ไอจิวเทละ ตอน
ยาวเท่านี้เลยเหรอ
ตอนนี้1 ทุ่ม ต่อตั้งแต่6 โมง เออ
ไม่ต่อ
แต่ละคนนะคะ จริงจังสุด
50 15
ๆอันนั้นแมวนอน
ก็หลวมอยู่ดีอะ
ดาบ นิวโพส
กุมารทองค่ะ
นี่แหละ นี่แหละ นี่แหละ
Day 4.
ไหน
เพนอ่ะเพนใส่ของใคร
น่ารัก กำลังเช็คชื่อ
กิฟคาปิบาร่า คาปิบาร่าคาปิบาร่า เมื่อกี้จะชุด ราศี ราศีที่จะมีเกณฑ์จะหายโสดในช่วงนี้คือราศี พัดมึงอ่ะจัดพัด เฮ้ยไม่แน่ ไม่คดีของไม่แน่
ไม่รู้ไม่ได้ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ เดี๋ยวเรียนเสร็จเอ้ยอยากได้เอากล้องมาตั้งตรงนี้
ใช่เขามีขวดน้ำ
นี่
คิดนะว่า เราน่าจะต้องมีระบบลีนอยู่ เป็นต้นใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นมันก็จะมีลักษณะของอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องของการแบบคิดตัดสินใจ
ว้าวเสื้อพักค่ะใช่พัก15 นาที
แต่ไม่ดีเลยว่ามันจะ
ฝนจะตก ซื้อน้ำแล้วค่ะ ขึ้นไปเรียนต่อ
พัก15 นาที
ทันอยู่ทันอยู่ วันนี้เรียนตึกคารุ
ตึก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 
อะไรก็ตึกคารุเหมือนกัน
ตึกคารุเก่าตึกคารุใหม่ถ้าใครอยากมาเรียนนะคะที่ลาดกระบัง
เออ
รับ มั้ง ที่ฉันยื่นมาฉันก็ไม่รู้ว่าลาดกระบังมีคณะนี้เหมือนกัน
ศิลปศาสตร์ใช่ไหม
ใช่เพิ่งรู้ตอนที่แบบพอพิมพ์ไปแล้วแบบมันขึ้นอะ ว่ามันมีคณะนี้ขึ้นมา
นี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามีญี่ปุ่นด้วย อันนี้เป็นสาวคอจีน ย่ายซื้อตัวใหญ่เกินอ่ะแต่ตอนแค่
ใหญ่มาก
มันคือความเก๋ เสื้อ42มั้ง
โหเขาใส่40ก็ใหญ่
Few moments later.
โอ้ขอบคุณค่ะ
เรียนเสร็จแล้วไม่ทันได้ เรียนเสร็จแล้ว ว้าว
บอกนี่ไงฝากช่องเพื่อนค่ะฝากช่องได้นะคะ ตอนนี้กำลัง
กำลัง on air อย่างเดียวไม่ดูด้วยนะคะ
มาเลยค่ะ
3 คนเอง
เฮ้ยไม่ได้อะไรกดไปเพิ่มอีก3 คน
ไอ้บอสอยู่แล้วก็อยู่ไหนอะ
โอเค
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เที่ยงรางความรัก กูปิดกระเป๋ายังวะ
ไหน ปิดแล้วปิดแล้ว พี่เช็คพี่เช็ค
ไม่แล้ว
อยู่แล้ว อยู่แล้ว
ไม่กินอะไร
ไม้สีผมใหม่
ใช่เจอกัน
สีน้ำตาลที่จริงใจ ดำปิดปีเลย
ใช่แต่ก็ติดนิดนึง
นี่แหละออกแบบมันก็เห็นว่าเป็นสีน้ำตาลนะ
ใช่ฟิล ระวังนะ
มาเรียน3 ชั่วโมงแล้วกลับหอ
จริงว่าเราเรียนแค่ช่วงบ่าย พรุ่งนี้เรียนเช้าก็ไม่มีเรียนละ
Much, much, much later.
ไปไก่เอ้ยไก่ข้าว ไปละไป
Hours later.
ถ่ายทอดรูปแบบภาษาใช่ไหมคะแล้วก็การแปลเริ่มของบทใหม่ ก็จะเข้าเรื่องของการแปลไวยากรณ์นะคะแล้วก็ต้องมารู้จักองค์ประกอบของประโยคก่อนเนาะโครงสร้างประโยคภาษาญี่ปุ่นเรียน linguistic มาแล้วใช่ไหม บางคนไม่ได้เรียนบางคนรีบลงเลย
เจไม่หนาวเลย
ส่วนขยายของประโยครู้จักหรือเปล่าคืออะไร
เรามันฮอตเกิน
นี่แหละ
ไม่ใช่อะไรนั่งไปอะค่ะ
ส่วนขยายเนาะแล้วก็ส่วนเติม
เขตไปเรียนแล้วค่ะ
คนกากไป
โอ๊ย
ก็อะไรที่มันขยายคำนามขยาย
ไม่รู้ว่าจะได้ยินไหมว่าเสียง
แล้วก็ภาษา
มันเห็นผู้หญิงดีกว่าเพื่อนค่ะ
อุ้ย
ใช่ไหมภาษาไทยมีไหม
อันนี้นะคะ
มีเหมือนกันเนาะ
โอเค
อ่ะอุ้ยมา
ไอ้มอสไม่สนใจ
องค์ประกอบของโครงสร้างประธาน
เรียน
มาเป็นแบบ
ต้องซื้อดาบอีกอันหนึ่งเดี๋ยวหายเลย ได้นี่อ่ะ
เล่น
น้ำเนี่ยเหรอ
อยากซื้อดาบมาต่อยนะ
อีกนิดนึงโซโลละ
มึงเป็นหมาวะน้ำลายเยอะขนาดเนี้ย
น้ำลาย ขอเช็ดได้ไหม
น้ำเฉย
ใครจะน้ำลาย
ฟองฟองบ๊ายบาย หนาวมากค่ะ ไม่หนาวเลย เรานี่อยู่ห้องสมุดใช่ จองมาตั้งแต่ เราตั้งแต่บ่ายโมงถึง1 ทุ่มแต่เราจะไม่อยู่ถึง1 ทุ่มค่ะอะไรหิวข้าว ข้าว ใช่
สวัสดีโซเชียล
หนาวมาก
หนาวมาก
อยู่ตั้งแต่บ่าย โฟทักทาย ต้องให้อยู่ตรงกลางเนี่ยคือหนาวฉ่ำเลยนะ โอเค บ๊ายบาย
เขาไม่เห็นนะ กินอะไรเป็นอาหารอ่ะ